อ่ะสวัสดีครับจารย์สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับพี่นิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันพุธนะครับ
อ่า ครับ
อ่ามาดูว่าสีพอจะเหมือนเหมือนวันพุธบ้างไหมกลางสัปดาห์ละครับ
<laughs> ทำไมสีพอร์ตผมไม่ค่อยเหมือนวันพุธเท่าไหร่เลย
<laughs> พอร์ตพอร์ตไม่สนวันแล้วตอนนี้นะ <laughs> โอเค
<laughs>
มาเดี๋ยวอัปเดตกันดูนะครับ
อ่ะมาครับ
ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะครับเหมือนเดิมครับใครอยากพูดคุยกับเราหรือว่าอยากจะให้เราดูดูหุ้นตัวไหนให้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อ่าไปดูกันเลย
เดี๋ยวก็จะ ใน วิในปีหน้านะครับ ก็จะเริ่มเติมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับวางแผนการเงินของพวกเราที่มากกว่าแค่ลงทุนในหุ้นนะครับ แล้วก็เติมเข้ามาด้วยนะครับ
ใช่ครับ คือการลงทุนในหุ้นนี่มันเป็นแค่ปลายยอดของพีระมิดแค่นั้นเอง
เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
อ่า ใช่ส่วนกระจี๊ดเดียวเนี่ย <laughs> มา
เรามาดูกันครับวันนี้ เซตวันนี้นะครับก็ปิด บวกนิดๆบวกซึมๆมันขึ้นมา ห้าจุดห้า จุดศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงกังวลกับภาวะตลาดทั้งเอเชียเอเชียกันอยู่ในเรื่องของ แบงก์ญี่ปุ่นที่จะ
อ่าใช่
เอ่อที่จะแหกที่จะดงเสียดีสวนเรื่องเงินเฟ้อมาเยอะนะ
เออผมดูแล้วยังงงๆอยู่เลยทฤษฎีอะไรของเขาวะ
เออ วันนี้วอลุ่มซื้อขายก็ ห้าหมื่น ล้านก็ ไม่ถึงกับมากนักนะก็แน่นอนทั้งซึมหลายเรื่องซึมเรื่องรอใกล้คริสต์มาสแล้วด้วย
อืม
แล้วก็ การเด้งลักษณะแบบนี้วันนี้เด้งขึ้นมาแบบนี้ เป็นการเด้งแบบซึ่งต้องบอกว่าต้องรอแท่งหน้านะแท่งหน้าถ้ายังไม่สามารถ breakout downside ที่ตีได้เนี่ยก็ยังคงเป็น ขาลงต่อนะในคลื่นย่อยชุดนี้ซึ่งถ้าดูแล้วมีแนวโน้มจะลงไปถึงสิ้นปีแหละสำหรับเซ็ตนะครับ
โอ้ อ่ะ ล้าง
แนวรับก็นู่นแหละแนวรับใหม่ที่ไปสร้างไว้พันพันแต่แถวนู่นพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดนะครับ คือแนวรับมีสิทธิ์หลุดพันหกเลย
ล้างพอร์ตล้างพอร์ต
นะครับ ส่วนแนวต้านก็ใกล้ๆก่อนประมาณ อี เอ็ม เอ ห้าสิบแต่แต่พันหกร้อยสิบแปดจุดประมาณนี้ก่อนผลเนี่ยครับ
อือฮะ
แนวต้านใกล้ๆตรงนี้ก่อนสำหรับเซ็ตนะ
ครับ
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของหุ้นวันนี้ที่สแกนติดกันมามีตัวไหนบ้างครับวันนี้
อ่ะตัวแรกที่เพื่อนเราส่งกันเข้ามานะครับ เอ ไอ ที ครับ
เอ ไอ ที นะ ตัวนี้นั่นดูสักครั้งหนึ่งเป็นสายเทคสายเทคนี้นะ สายดึงพวกข้อมูลข้อมูล
โอ้โหขึ้นขึ้นไม่เกรงใจสายเฮกตัวอื่นเลย
อ่า เออจริงช่วงนี้เทคไม่ค่อยไม่ค่อยมานะเออตัวนี้มันอยู่ไง
ลงกันหมดเลยทุกตัว
เอออยู่อยู่พีคมาหนึ่งตัวเนี่ยวันนี้
<laughs> แหกข้อออกมา
แล้วเป็นการพีค แหกข้อแล้วกลับตัวทะลุ
เส้นสองร้อยเลย
อีเอ็มเอทุกเส้นเลยเออทะลุทีเดียวผ่านห้าสิบผ่านสองร้อยไปไปวันวันเดียวเลยนะ
ผ่านทุกเส้น
เออภายในวันเดียวไม่รู้มีอะไรไม่ไม่ได้ตามข่าวก็ต้องมาดูว่าเจอตัวนี้คืออะไรนะ
<laughs> อืม ครับ
เอ ไอ ที เนี่ยเออเดี๋ยวผมขอ ไม่ไปเช็คหน้ากราฟนู้นนะแต่ขอไม่เช็คในหน้านั้นขออ่านพื้นฐานจากหน้าจอ iPad แล้วกันนะเพื่อจะได้ไม่ต้องสลับหน้าจอกันนะครับ
ครับ
เอ ไอ ที เนี่ยโอเค แบบ
ก็ เรียกว่ามาแบบเหนือความคาดหมาย
เอ ไอ ที นะดูซิ เขาเป็นสายที่ทำด้านพวกเครือข่ายระบบสื่อสารครบวงจรให้พวกบริการทั้งภาครัฐภาคเอกชนอะไรใหญ่ๆนะ
ใช่ อือฮึ
P ที่สำคัญคือเป็นสาย tech ก็จริงแต่ พี อี เข้า สิบสี่จุดเก้าแปด เท่าเองพี่
โอ้
เอ่อ debt ratio ประมาณ หนึ่งจุดสอง ซึ่งน้อยนะ
น้อยน้อยมาก
เออน้อยนะแต่ free float จะสูงไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงนิดหนึ่ง
อืม
yield ก็ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคอยู่นะ นั้นชุดนี้จริงๆของเขาเป็นการ กลับตัวพร้อม divergence ด้วยนะ มีกลับตัวและมี divergence แล้วด้วยใน time frame day นะสำหรับเอ
ครับ
ไอ ที ก็ถ้าเป็นแบบนี้ stop loss ก็ ที่ stop loss ถูกเลื่อนนะ อยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่งห้า บาท stop loss นะครับ ก็ไม่ลึกนะ ไม่ได้ลึกอะไร แนวต้านถัดไปก็ใกล้ๆก่อนรอโซนวัดแถวสักเนี่ยตรงเนี้ย หกจุดเจ็ดห้า
อืม
ซึ่งถ้า จริงๆแล้วคงน่าจะไปปะทะแถว หกจุด หกจุดแปดศูนย์ ตรงนี้ได้เลยสำหรับของเอ
อือฮึ
ไอ ที นะครับ ก็เป็นมีโอกาสที่เป็นต้นตั้งต้นขาขึ้นของรอบใหม่ได้ มันคือ sideway พักตัวมานานชุดนี้เป็นการ breakout downtrend line แล้วด้วยชุดนี้ครับ พอ breakout downtrend line มีสิทธิ์ไปต่อสำหรับ เอ ไอ ที นะครับ ก็สวยครับเออมีหน้าถึงติดเข้ามาตัวนี้ครับ
อืม
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ เอส พี วี ไอ ครับ
เอส พี วี ไอ อ่าเหรอ ตัวนี้คือตัวนี้นี่ ธุรกิจเขา สาย Apple อะ
อ๋อ
iPhone ไอ พี วี ไอ อ่ะเออ
นำเข้า Apple
ครับ ตัวนี้เลยของเขาอ่ะ
นะฮะ
ไม่รู้ว่า Apple จะมียอดเยอะอะไรดีป่ะเพราะว่าคือชุดนี้จริงๆเขา หลังจากออกตัวชุดก็พักพักชุดใหญ่แล้วพักก็ยังไม่ท่าทางจะไม่ไม่กลับตัวนะเริ่มพักแต่วันนี้เนี่ยครับ
อืม
วันที่สิบหกเดือนเก้าอ่ะ มีท่าทางกลับตัวเด้งแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านหายไม่ผ่านแล้วก็ทิ้งต่อเลยแล้วหลุดโลตรงนี้ด้วยนะ หลุดโลเสร็จชุดนี้มีการกลับตัวเรียบร้อยแล้วก็สามารถขึ้นไป ทดสอบสายสิญใหญ่นี่ไงแตะเปรี้ยงเดียวแล้วก็พักลงมาเลย เจอ อี เอ็ม เอ สองร้อยปั๊บสะดุ้งแต่มี volume รับเข้ามาพอสมควร divergence มาพร้อมนะครับก็ มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้มีโอกาสที่ก็ต้องไปตามข่าวว่าเออไอโฟนไอโฟนมันจะมากันตอนนี้ไม่ยอดเยอะมันเนี่ย
ชื่อคือช่วงต้น
คือที่ผ่าน
ช่วงต้นปีเขาจะ Apple จะเปิดตัว iPad
อ๋อจะมีเปิดตัว iPad ตัวใหม่ใช่ไหม
ประมาณ อ่าต้นปีครับช่วงประมาณกันยาตุลาเนี่ยจะเปิดตัวพวกไอไอโฟน
พอมีหน้าก็เลยเนี่ยมีนกรู้ก็เริ่มเก็บของเริ่มดักกันโซนนี้โซนเก็บของมีการกลับตัวก็คือมีการยก high ทำ higher low แล้วก็
อ่าครับ
break high ครั้งชุดนี้คลื่นนี้กลับตัวเรียบร้อยแล้วครับมันชุดนี้ถ้าถามว่าอ่าให้ดู stop loss ก็อยู่ประมาณแต่สัก สี่จุดเก้าแปดตรงนี้นะครับโซนนี้สี่จุดเก้าแปด
ครับ
แล้วก็ต้านก็อยู่ตรง อี เอ็ม เอ สองร้อยประมาณแต่แถวห้าจุดแปดนะครับ ซึ่งทรงแบบนี้มาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนนะงั้นชุดนี้ถ้าย่อลงมาประมาณแต่แถวสักโซน ห้าจุดสอง นะ
อืม
น่ารับตัวนี้น่าสวยน่ารับตรงนั้นครับสำหรับ เอส พี วาย ครับ
จริงๆตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่ารู้รอบเปิดตัวสินค้าของ Apple นี่เราสามารถมาดูประวัติศาสตร์เขาได้เลยนะอาจารย์
อ่านะต่อไปไปเช็คพื้นฐานได้ตอนนั้นเราไปเช็คพื้นฐานว่าเออเขาจะปล่อยของอะไรกันตอนไหน
เออ ลองลองเช็คจากกราฟก็ได้อาจารย์คือมันจะมีบางรุ่นที่แบบเป็นตัวฮีโร่แบบตัวแล้วก็ตัวผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อาจจะอาจจะสามารถดูได้เลย
ถ้าดูตามคลื่นใหญ่ของเขาเนี่ย
อ่า
เขายังไม่จบขาขึ้นนะก็คือขาขึ้นชุดนี้ขึ้นไปหนึ่งเวฟก่อนนะครับ
ครับ
พักตัวการพักตัวชุดนี้ พักแล้วก็ยังไม่ลงมาถึง โลเดิม ลงไปถึงโลเดิมแล้วก็เริ่มทำท่าจะกลับตัวต่ออีกรอบละ
อืม
มันตาม time frame week เนี่ยยังไม่จบขาขึ้นนะสำหรับ เอส พี วาย นะครับมีสิทธิ์ไปต่อได้อยู่นะ
อ่าลองดูกันนะครับ
อ่าตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับสบายครับ
สบายมันจะสบายไหมตัวนี้ไม่เคยได้เจอนานแล้วนะสบาย
ล่วงรูดไปนาน
สบาย เออสบายเขาทำพวกตู้เติมเงินแล้วก็มาทำพวกฟินเทค
อืม
นะครับแล้วก็ดู ตรงของเขาเนี่ยรักษา low สำเร็จแล้วก็ มีลักษณะของ ไอซ์ไซเป็น divergence เช่นกันแต่ไม่ใช่ divergence จาก low นะเป็น divergence จาก high เนี่ยนะครับแล้วก็ volume ช่วงนี้น่าสนใจทีนี้เขาก็เก็บของหนาขึ้นมาเรื่อยๆก็เก็บไปนะ volume เขียวสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการกลับตัวเรียบร้อยแล้ว เตรียมจ่อจะไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะครับแต่ต้องบอกว่า เขาเคยทำพฤติกรรมแบบนี้มาหลายรอบนะต้องระวัง นะ
เหมือนจะไปแล้วก็ไม่ไป
เออเจอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบสะดุ้งลงบ้างออกไปได้ตกใจกลับมาอยู่บ้างเนี่ยนะครับนี่ก็ทำท่าจะ test test ปั๊บกลับมาอีกแล้วเนี่ยรอบนี้ใกล้ test ก็ต้องระวังในชุดนี้นะเพราะเป็นแนวต้านสำคัญ คือหุ้นที่มาอยู่ใต้ใส่ไอ้พวก อี เอ็ม เอ สำคัญพวกห้าสิบ อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วพวกนี้ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยทั้งหลายเนี่ย จะเป็นแนวต้านสำคัญของเขานะครับ
ครับ
อันชุดนี้ห้าสิบกับสองร้อยยังห่างกันอยู่เยอะนะคือถ้าหลุดตรงนี้ไม่ได้ gap จะจะค่อนข้างสูงนะ ถ้าหลุดไปได้นะ
โอ้ถ้าแก็บสูงอย่างนี้นี่สบายเลย
เออเดี๋ยวแต่ต้องให้หลุดให้ยืนเออให้ยืนเหนือตรงนี้ก่อนนะถ้ายืนเหนือได้มันจะมีเรื่องของ
สบายสมชื่อเลย
upside ค่อนข้างสูงอยู่ นั้นต้องมาดูว่า stop loss อยู่ประมาณแถวสิบบาทตอนนี้ สิบจุดสี่ ก็บอกว่าไม่ลึกนะ
สิบเอ็ดจุดสี่กัน
เออ สิบเอ็ดจุดสี่อ๋อมันสิบกับ สิบเอ็ดจุดสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็บาทก็ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ จริงๆก็รอตรงนี้ก่อนนะถ้ามันชนแนวต้านมีสิทธิ์ไม่ผ่านเพราะพฤติกรรมเดิมเลยอย่างนั้น รอแบบนี้ครับรอว่ายืนเหนือหรือไม่ก็ย่อลงมาแล้วไม่หลุด low
ครับ
ค่อยหาจังหวะเข้าเทรดตอนนั้นดีกว่าเราสบายครับ
อ่ะ
นะครับแนวต้านแนวต้านนะครับ lower high รออยู่ประมาณแต่สัก สิบสองจุดเจ็ด ตรงนี้ครับครับสบายครับ
อืมครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ สบายไปแล้วชัยโยโหหิว
อ้าวตามด้วยชัยโยนะครับชัยโยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะ
ครับ
ชัยโยเป็นสายพวกเหมือนปล่อย พวก non-bank อ่ะ
อ๋อ พวก non-bank
เออพวก non-bank ในพวกนี้ตอนนี้คือชโยนี่ถ้าดูแล้วก็พักมายาวนานมากแล้วก็เกิด divergence ตรงนี้ชุด divergence หลังจากนั้นก็เริ่มกลับตัวละหลัง divergence กลับตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยขึ้นมายืนผ่าน อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ซึ่งไม่เคยผ่านมานานมากเลยนะเขาเจอ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วพยายามพยายามไม่ไม่สำเร็จร่วงพยายามไม่สำเร็จแล้วก็ร่วงลงมาครั้งนี้ผ่านแล้วยืนเหนือด้วย volume peak มากด้วยน่าสนใจมาดูครับ stop loss ไหวไหมพี่นิกอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดห้า stop loss นะครับไหวไหม
ครับ
แปดจุดห้าห้า
อืม
อ่าถามลึกมากไหมไม่ถึงกับมากนะอ่าต้านถัดไปนะครับต้านถัดไปก็รออยู่ประมาณโซนสักประมาณ เก้าจุดสามห้า นะครับสำหรับชโยมีโอกาสเป็นต้นเทรนได้นะกับตัวนี้ครับดู time frame week นิดนึง week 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 นะครับ week ก็ยังไม่ถึงกับไป divergence มากนะก็ปกติ
ยัง ยังก้ำกึ่งอยู่
เออกำกึ่งยังยังไม่มี divergence ส่งมาแต่ day เนี่ยส่ง divergence มาละบวก volume แบบนี้น่าสนใจนะผมว่า stop loss ไม่ลึกเท่าไหร่นะใช่ไหม
ได้ใช่ไม่ลึกครับ Divergence ใน Time Frame Day ชัดเจนด้วย
เจ็ดจุดแปด ชัดเจนด้วยแล้วก็แปดเอ่อ stop loss stop loss ประมาณจุดห้าห้าจุดก็ประมาณเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์แต่ส่วนนั้นไม่ไม่ถึงกับมากพอไหวนะพอรับกันได้ อาร์ อาร์ น่าจะคุ้มอยู่นะ
ครับ
ถ้าขึ้นไป test high ประมาณโซนเนี้ย lower high แต่ละสิบเอ็ดบาทนี่ก็ได้น้ำในเนื้อพอสมควรนะสำหรับชโยครับ
อืม ครับ
อ่านะครับอ่ะหมดยังครับ
หมดแล้วครับ
มีเม้นทางบ้านไหมวันนี้
เอ่อ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ไม่มีครับ
อ่านะครับก็คงสงบกันไปตามเอ่อเรียกว่าตามภาวะตลาดตอนนี้นะ
ครับ
อ่าเผลอๆก็จะอยู่ในช่วงหลายคนหลายคนเตรียมเที่ยวคริสต์มาสกันแล้วนะตอนนี้
ก็เตรียมเก็บเก็บเห็นหลายคนเตรียมแพ็คกระเป๋าขึ้นดอยกันหมดแล้ว
คือบางคนตอนนี้ลงมาไม่ได้ติดดอยลงมารับใครไม่ได้แล้วตอนนี้
<laughs>
สองตรงสองแต่ว่ายังไม่มารับกันตอนนี้นะ
อ่าครับ จริงๆจริงๆก็วันวันนี้ก็เห็นตัวหนึ่งน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มันไม่ติดสแกนเข้ามาคือ เจ เค เอ็น นะครับ
ตัวไหนนะ
อ่าเจ เค เอ็น ครับ
เจ เค เอ็น เหรอ
อ่าเปิดตัวมงกุฎครับ อ่า
อ๋อ เจ เค เอ็น ใช่ไหมเออเออนะครับ
ใช่ใช่เขามงมงเขาว่าลงแต่เราอะขึ้นดอย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ส่งท้ายกันอีกเอาก็ได้อยู่ เจ เค ในตัวก็ได้มาทีนี้ก็สนใจตัวนี้เอามาดูซิ
อ่าครับ
เจ เค เอ็น นะครับตัวของเทคนิคเป็นไงบ้าง เจ เค เอ็น นะอ่าออกก็หลังจากขึ้นไปตรงนี้ส่งเอ่อเขาเรียกว่าส่งส่งเพื่อนขึ้นดอยแล้วเนี่ย <laughs> ก็พัก
<laughs>
ตัวลงมายาวเลยนะตั้งกี่วันเออจนลืมไปเลยเนี่ย
เขาไอ้นี่ครับ
ยี่สิบเดือนสิบ
เขาอ่าอ่าถอนหุ้นออกไปขายเอ้ยขายหุ้นออกไปเพื่อไปทำน้ำดื่ม
อ๋อ
อ่าคุณแอนเขาเอาไปทำน้ำดื่มเฉยเลยก็เลยร่วงกระจายเลยเจ้าของปล่อย
นะครับ อืม ก็เป็นการพักตัวลงมาแล้วก็ยังไม่เนี่ยยังไม่อยู่ในยังไม่มี divergence ให้เห็นนะถ้าตัวนี้นะ แต่ว่า volume พักก็ไม่ไม่ได้รุนแรงนะ แห้งๆนะ
แห้ง
เออ ส่วนของเขาตอนนี้ก็ free float ก็ สามสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็จะไม่น่ากลัวอะไรนะ
ๆอืม
ก็ชุดนี้ก็รอนะครับ ถ้าใครใครจะดักกลับ ก็ต้องรอให้มี divergence ก่อนนะ ซึ่งทางที่เป็นตอนนี้มันไม่ค่อยดี เพราะทำท่าจะลงมาปิด gap สุดท้ายแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่
ถ้ามันรอบนี้ถ้าปิดเออถ้าปิด สามจุดแปด ไม่สวยนะ
อืม
อีกนิดเดียวแล้วนะ
<laughs> ผมบอกแล้ว
ถามว่าน่าดักไหมก็ยังก็ยังเพราะว่าเขายังไม่มี divergence ดูชั่วโมงนิดนึงชั่วโมงเป็นไง ชั่วชั่วโมงเริ่มเห็น divergence นิดหน่อย
ชั่วโมงเริ่มอ่า
เออ มี divergence มานิดหน่อยแล้ว เวลา divergence ทำริมชั่วโมงเนี่ย ก็จะเด้งไปได้สักหน่อยเนี่ย ถ้า divergence ทำเป็น day ก็ไปไกลกว่านิดหนึ่ง
อืม
ถ้า week แล้วก็มี week สำหรับพวกถือยาวนะก็มีสิทธิ์ไปไกลกว่ากับเจ
อ่าครับ
เค อาจจะหมดฤทธิ์นางงามกันแค่นี้ถ้าทางนะ
ผมบอกแล้วมงเขาลงเราขึ้นดอย
นะไปสวมมงไปอยู่บนดอยกันเลยตอนนี้ไม่ไม่ใส่หมวกนะ
<laughs>
อ่ะนะครับก็วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดในช่วงนี้ก็รอพักตัวนะครับ
อ่ะ ครับ
เดี๋ยวว่าจะไปช่วงปลายปีก็อาจจะมีเรื่องของกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ มาคุยกับพวกเราในวันสองวันนี้นะครับ
อืม ครับ
อืมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกัน อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
อ่ะครับ ใครอยากพูดคุยกับเราก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ โอเค
แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ